alsthom หมายเลข 4303 มาแล้วครับกับขบวนรถสินค้าหีบห่อวัตถุด่วนนะครับ ขบวนที่ 985 ครับ กำลังจะเข้าเทียบชานชาลาที่ 1 เพื่อจอดรับส่งสินค้าครับเพื่อจอดรับสินค้าครับผมสำหรับขบวน 985 Restaurant โอ้รถเสบียงบกข 1007 แล้วก็มีรถบนท 1063 รถนอนชั้น 2 กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ 1 นะครับ